สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถาน ลานวัดอินทร์นะครับ การเล่นลำชุดนี้ศิลปินฝ่ายนางของ ดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับออกทำการเล่นลำเพื่อสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าทางพร้อมด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดอินทร์แห่งนี้นะครับ ก็จะได้รับรู้ในศิลปิน ออกทำการเล่นลำนะครับเพื่อ เป็นการเคารพเจ้าที่นะครับเพื่อเป็นเกียรติทางนั้นเจ้าภาพก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ก็สำหรับช่วงนี้ จากศิลปินทีมงานของจำเนียน้อยดวงแก้วลูกท่าเรือครับ ได้ให้ศิลปินออกทำการไล่ลำถวายมือให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้ จะเป็นพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าทางพระเสื้อวัดทรงวัด เทพเทวดารักษ์ที่ปกปักรักษา สถานที่แห่งนี้ หลวงพ่อคุ้ม พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถได้โปรดจงรับรู้ด้วยว่าณบัดนี้ผลงานการแสดงจากทีมงานของ ดวงแก้วลูกท่าเรือ ได้ ให้ศิลปินออกทำการไล่ลำถวายมือกันโอกาสนี้แล้วครับท่าน ขอกราบขอบพระคุณนะครับอย่างสูงทีเดียวทางคณะเจ้าภาพ ที่ให้เกียรติติดต่อผลงานการแสดงมาทำการแสดงในคืนนี้ขอกราบขอบพระคุณ อย่างสูงครับท่าน
ศิลปินที่ออกไปรำด้านหน้าเวทีในขณะนี้ครับด้านขวามือ หน้าแถวหน้าขวามือสุดทางด้านนู้นคือนางเอก ดวงเนตรลูกท่าเรือ และติดตามไปด้วย ศิลปินหญิงน้องใหม่ นะหลานสาวของคุณดวงแก้วครับ น้องอารยาอยู่ยั่งยืนครับและติดตามไปด้วยคุณ วรภาลูกท่าเรือ และนางเอกในตลาคมสมฤทัยบัญชา และส่วนซ้ายมือสุดแถวหน้า ดาวยั่วฝ่ายหญิงสาลี่รุ่งโรจน์ ด้านหลังขวามือครับนางเอกดาวค้างฟ้า นะขวามือของพระคุณท่านครับ คุณรจนาลูกท่าเรือและติดตามไปด้วยนางเอกผิวขาวมีสง่าหลานสาวคุณดวงแก้วคุณดวงนภาลูกท่าเรือและต่อไปด้วยคุณมังสีราตรีศิลป์ และต่อไปด้วยคุณดวงดีลูกท่าเรือและท่านสุดท้ายซ้ายมือสุดด้านหลังโลโก้ประจำทีมงานของเอกดวงแก้วครับคุณศรีประภัยใจเดียว
สาวสาวแสนสุดจะสวยรูปร่างสำรวยเอวกลมสมนา สาวสาวแสนสุดจะสวยรูปร่างสำรวยเอวกลมสมนา
ยิ้มหน่อยจ้ะ ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยแล้ว
แต่งตัวจะไปตลาดนุ่งเปิดสกาดจะเต็มประดา แต่งตัวจะไปตลาดนุ่งเปิดสกาดจะเต็มประดา มานั่งสำอ้อยลอยหน้าคนรักไม่มากลุ่มใจกลุ่มใจมานั่งสำอ้อยลอยหน้าคนรักไม่มาละกลุ่มใจกลุ่มใจ
เชื่อ เออ เจ็บสุดท้ายของการแร่รำ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเสียงปรบมือของพระคุณท่านที่เคารพรักเปรียบเสมือนพวงมาลัยจากสวรรค์มาคล้องคอให้เก่าเราศิลปินนักแสดงฝ่ายหญิงของทีมงานการแสดงของทีมมาลิเกไทยกระดวงแก้วลูกท่าเรือ